สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การ live stream นะคะ วันนี้อยู่ที่งาน The Winter Illumination นะคะ อยู่ที่งาน Winter Illumination นะคะ งานสวนเรืองแสงที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้มาอยู่ในโซนเปิดตัวสวนไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านที่เข้ามามาชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไปทั่วโลกเลยนะคะ ว่าเมืองไทยของเรามีอะไรดีๆ งดงามมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ตรงสวนเรืองแสงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็มาอยู่ที่สวนเปิดตัวสวนไฟวันนี้นะคะ จะเป็นสวนดอกดาวเรืองนะคะ ทุกๆดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองก็จะเป็นสีไม้แห่งความมงคลนะคะ ตอนนี้เปิดตัวที่บรรยากาศนะคะสวนไฟนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ อธิษฐานข้ามข้ามปีมาแล้วนะคะ ก็อธิษฐานให้ในวันนี้นะคะ ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทองมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดั่งแสงสีเหลืองอร่ามของดอกดาวเรืองนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะสำหรับ Lookhnon ASMR วันนี้พามาชมที่สวนเรืองแสงนะคะ เปิดตัวสวนสวนไฟสวยนะคะ วันนี้ก็เปิดตัวได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR นะคะ Hello all my friend. Hello every friend around the world. Thank you so much for coming, watching and support to my live stream ณสวนเรืองแสง The Winter of สุราษฎร์ธานี สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ น้องหญิงใหญ่นะคะ สตอรี่บอกว่า love หนึ่งค่ะ คุณ Lookhnon ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ น้องหญิงใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน The Winter Illumination นะคะ หรือว่างานสวนเรืองแสงนะคะ เปิดตัวที่โซนของสวนสวยประดับไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาชมการเปิดสวนไฟนะคะ เป็นโซนเปิดสวนไฟสวยนะคะ มารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ น้องยงแฮปปี้แชร์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทั้ง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดวงใจนะคะ มาชมในโซนของเอ่อเปิดสวนสวยนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดตัวสวนไฟสวยนะคะ โซนการเปิดตัวก็จะมีดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะประดับประดาทุกๆหย่อม สวนนะคะ แล้วก็จะมีดอกสีขาวแซมๆด้วยนะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ขออธิษฐานขอให้ปีใหม่นะคะ มีแต่ความสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆ ดุจดังดอกสีเหลืองทองนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อร่ามตาจริงๆนะคะสำหรับการเปิดตัวโซนวันนี้นะคะ สวยๆงามนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จัด เก้า วัน เก้า คืนนะคะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดเอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อง Lookhnon ASMR นะคะ ขอบคุณทั้ง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดวงใจเลยนะคะ Hello everyone. Hello all my friends around the world. Thank you so much for coming, watching and support to my live stream this present of the winter Illumination from Thailand at Surat Thani. Thank you so much for coming. Don't forget press like and share and subscribe to my live stream. Thank you so much. ขอบคุณน้องเศรษฐีหมื่นล้านด้วยนะคะ ก็สวัสดีพี่ Lookhnon แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านรอบบ้านนะคะ ทุกๆท่านก็เอ่ออวยพรปีใหม่ซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อดอกไม้สีเหลืองทองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองก็จะเป็นสิริมงคลนะคะ เปิดตัวสวนสวยงามมากเลยนะคะสำหรับโซนของดอกสวนไฟนะคะ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเพิ่งเปิดตัวในวันนี้นะคะ สวยมากนะคะ สีแทเอ่อสีเหลืองทองเลยนะคะ ก็จะเป็นงานนะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งสวนเรืองแสงนะคะ เมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามารับชมกันได้นะคะ ถ้าผ่านมาแถวสุราษฎร์ธานีนะคะ ด้านหลังก็จะมีเอ่อหิมะตกที่เมืองไทยด้วยนะคะ จะเป็นโซนอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะ โซนนี้เอ่อได้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไลฟ์ของเมื่อวานนะคะ เปิดตัวไปสองโซนก็คือโซนหิมะนะคะนั่นค่ะ ก็จะเป็นหิมะโปรยปลายนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีหิมะก็ตกที่ในไทยแล้วนะคะ เย็นสบายนะคะ ก็น้องๆไปกันเยอะนะคะ ก็จะชื่นชอบตรงบริเวณเอ่อโซนหิมะนะคะ ก็จะเหมือนหิมะตกจริง ๆ เลยนะคะ ในประเทศไทยเลยนะคะทำได้ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอมันกระทบผิวแล้วก็หนาวเหมือนกันนะคะ ก็หิมะตกที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ ก็มารับชมได้นะคะสำหรับไลฟ์ย้อนหลังนะคะ ขอขอบคุณเอ่อคุณอารอนด้วยนะคะ Hello Aaron Shadow. Thank you so much for watching to my live stream, this stream of the winter illumination. ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเข้ามาแล้วก็ลงมาคุยกันได้นะคะ ทั้ง หกร้อย ล้านดวงใจนะคะ เข้ามา support แล้วก็สนับสนุนพูดคุยกันข้างล่างได้นะคะเอ่อเข้ามาแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม like and share แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon สามารถรับชมคลิปอื่นๆ หรือว่าไลฟ์อื่นๆได้นะคะ จะได้ไม่พลาดต่อการติดต่อเรานะคะสำหรับ live stream อื่นๆนะคะ ถ้ากดกระดิ่งดำไว้แล้วนะคะ ขอขอบคุณมากมายเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อมุมของหิมะโปรยปลายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนดอกดาวเรืองนะคะ ดอกไม้สีทองทองนะคะ สีทองคำก็จะเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ จากคุณเอ่อ My Dear My นะคะ ขอขอบคุณมากมายเลยนะคะ คุณ My Dear My ที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุน Lookhnon ASMR นะคะ ขออนุญาตอวยพรนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังรวยรวยเฮงปังเสมือนกับดอกดาวเรืองที่เป็นดอกสีเหลืองทองนะคะ ก็ขอให้ปีมังกรทองรับทรัพย์เฮงเฮงปังปังนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ติดตามให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณนิพนธ์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณเอ่อมีเดียไมด้วยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณเอ่อนิพนธ์นะคะ สุขสมหวังรวยเฮงปังเฮงปังปังนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ก็ปี หกเจ็ด ก็สุขสมรวยเฮงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ คุณนิพนธ์นะคะ กราบขอบพระคุณมากมายเลยนะคะ ที่เข้ามาเอ่อสนับสนุนให้นะคะ Thank you so much for all every friend. Thank you so much for coming, watching and support to my live stream. ดีจ้าน้องเศรษฐีสวัสดีเอ่อคุณเอ่อแม่วาด้วยนะคะ แม่วาคนอุบลพาแซบมาด้วยนะคะ ก็ทักทายน้องลูกหมอนสวัสดีค่ะ แล้วก็ทักทายทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้มาไลน์นี้ก็ขอให้ชีวิตสว่างสดใสเหมือนเอ่อดอกดาวเรืองนะคะ สีเหลืองทองอร่ามนี้นะคะ ก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะก้าวก้าวผ่านปีใหม่มาแล้วนะคะ วันที่หนึ่งมกราแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังนะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ คุณนิพนธ์บอกนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดวงใจก็ยังอยู่กับเรานะคะ นี่ก็จะเป็นโซนเปิดตัวสวนสวยงามนะคะ โซนแรกของเราวันนี้นะคะ เพิ่งมาเปิดตัวนะคะ สวยงามจริง ๆนะคะ ดอกสีดาวเรืองกระจายนะคะ ยินดีครับนะคะ จากคุณนิพนธ์นะคะ คุณนิพนธ์ก็น่ารักมากมายเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นดอกสีเหลืองทองนะคะ สวยงามสุดๆเลยนะคะ ตระการตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อหลายๆอันเลยนะคะ เขาจะจัดคล้ายๆเอ่อทุ่งทะเลทองเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อคล้ายๆแสงไฟเอ่อเรืองแสงนะคะ ที่เอ่อตรงบริเวณนี้นะคะ ที่เป็นแมงกะพรุนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนอ่าโซนที่จะเป็นอ่าแสงไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเล่นเป็นกับคล้ายๆ เป็นดอกไม้ทะเลนะคะ สวยงามมากๆเลยที่งานสวนเรืองแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สวยงามจริง ๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ่อแบทมาแรงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนนะคะ Hello N แบทมาแรง thank you so much for welcome and watching my live stream นะคะ ขอขอบคุณมากมายเลยนะคะ โซนนู้นเขาจะมีการเต้นอาราบิกพอดีนะคะ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเสียงเพลงเข้ามานะคะพอดีการไลฟ์สดก็ต้องคำนึงถึงเสียงเพลงนะคะ บางทีอาจจะโดนเสียงที่เป็นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ได้นะคะ บางทีถ้าเป็นการพอดเสียงก็หยุดเสียงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชมดอกไม้สวยทุ่งทะเลทองในวันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณนิพนธ์ว่าดีใจนะคะ ขอขอบพระคุณมากมายเลยนะคะ สวัสดีคุณพี่อู่ช่างเบอร์เสือศูนย์ห้าด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะที่มารับชมงานเปิดตัวสวนไฟนะคะ ในวันนี้นะคะ จะเป็นสวนสวน สวนสวย สวนสวยแสงไฟนะคะ ก็จะจัดได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีหลายๆโซนนะคะ เขาก็จัดได้งดงามวันนี้ก็จะเป็นวันที่ประมาณวันที่ห้าแล้วนะคะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR ด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมดอกไม้สวยๆด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ชีวิตของทุกๆท่านนะคะ ดุจดังดอกไม้สีเหลืองทองแบบนี้นะคะ มีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะถ่ายทอดสดเป็นโซนๆนะคะ เพราะว่าที่นี่มีมีประมาณกว่า สามสิบ โซนนะคะ จัดได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกกำลังใจทั้ง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่พี่อู๋ด้วยนะคะ ก็ขอให้สุขสวยรวยเฮงนะคะ พี่อู๋เฮงๆปังๆเสมือนดอกไม้สีเหลืองนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่อู๋ก็ ก็จะมีการไลฟ์นะคะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ ก็ไปเป็นกำลังใจให้ช่างเบอร์เสือได้นะคะ วันศุกร์นี้นะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะสำหรับพี่อู๋นะคะ ช่างเบอร์เสือศูนย์ห้าของเรานะคะแม่วาก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้ด้วยนะคะ เมื่อวานพาไปดูแมงกะพรุนไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่เป็นดอกไม้สีทองทะเลนะคะ อาจจะเป็นบางช่วงต้องขออนุญาตพอดเสียงเสียงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้กับที่เขาเต้นอาราบิกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งทะเลทองนะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะ เขาเต้นอาราบิกเสร็จพอดีนะคะ ปิดเพลงไปพอดีนะคะเอาเพลงมาอีกแล้วนะ ขอขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็รับชมในการเปิดตัวสวนไฟนะคะณงานสวนเรืองแสงแห่งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ คิดทำสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนาเสมือนสีเหลืองทองของดอกดาวเรืองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ